เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ นี่ครับ เปิดทิ้งคอร์สนะครับ เดี๋ยวเราติดตั้ง คอร์สใหม่ครับเนี่ย เป็นอย่างต่างกัน ไปเบื้องข้างหลังนี้ว่าปักกับคอร์สได้เงากัน ปักปักไว้ข้างบนครับไปไว้สูงๆ
โอ้ย น็อตกัน
เนี่ย
เกี่ยมเราเวิร์ดเดอน็อตก็ได้
แจ้งเป็นตะเบิ้ง ใส่ปาก
เจ้าตอด มาดูว่าจังไดพูด
ต่อกันละ
ต่อกัน
เดี๋ยวเอาลงอีกก็ได้
สมีดู
ไอ้มาอย่างไรครับ
เอาแบบใดก็ได้ครับพี่ จังไดก็ได้
อ่านั่นแหละ เอาลงอีกสองลูก นี่เสียบปลั๊กไง แม่นกัด เอาสิก็ได้อ่ะ
เอาเลย เอาสิเด้อพี่เอา
อืมบ่ตรงเนาะ
อ่า แล้วเฮ็ดมาบ่ตรงเอาได้อยู่ครับนี่แหละ
ได้บ่
เสียบเลยครับบัดนี้
มีพ่อพระใสผู้ลือเรื่องกระเดืองฟ้าที่พา
นี่เป็นตู้เทอร์โบ
ไทยให้ทรงพร หนุ่มน้องคายมาขออ่อน วอนพ่อให้น้ำสู้ ซอยเอ็นดูชีวิตให้สุขี
เดี๋ยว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 คุยกัน
อย่ามี หอน
ฟังเพลงก่อน
ก้มกราบบรรทาทูปเทียนบูชาขอบารมีกราบลงสามทีคุณความดีพ่อจ คุ้มครองช่วยดลบันดาลให้สุขสดใสพ้นภัยทั้งผองเรื่องลือชื่อเสียงดังก้องไม่เป็นสองหรือเป็นรองใครจากหนุ่มลุ่มลำน้ำโขงยังขัดสนดิ้นรนเรื่อยมาลำบากนักหนาขอบุญญาหลวงพ่อพระไสยปล่อยไฟมาลัยพรพระเนจรจากบ้านมาไกลวันนี้พ่อจงไว้ใจให้หนุ่มน้องคายนั้นจงเจริญ โอ้ยนอนางหนีจากบ้านป่าให้ป่านาหันหน้ามาเสียงมาใครเสียงถือไม่ไฟลองลำผ่อนกองแฟนยามอยากแค้นแน่นอังในคุกตุกละกำลำเข็นบ่เห็นทางแก่แลดูบางอย่าไว้วางป่าปล่อยลูกยังคอยบารมีก็สิยังสู่บ่เศร้าวอนพ่อเจ้าให้สู้ทรงสมหวังให้โด่งดังแฟนที่ติดตามนำเออ อัญเชิญพ่อองค์ทรงฤทธิ์ที่สถิตมิ่งเมืองหนองคายธูปเทียนมาลัยลูกบอนวายอย่าได้แช่เชือนมนต์คลังพ่อยังประเสริฐสุดลือเลิศผู้คนลือเรื่องความดีพ่อสีคู่เมืองน้ำกระเดื่องดังไกลไม่เบาองค์หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยใกล้ไกลเขาลือเป็นที่ยึดถือศูนย์รวมใจสองฝั่งไทยลาวรุ่งเรืองติดริมฝั่งโขงเมืองหนองคายไม่เคยซบเซาวันนี้เห็นที่วอนเจ้าช่วยนำทางลูกช้างด้วยเถิด
เนาะ อาจารย์เพิ่นนี่เสียบหางมัน
โอ้ยนอนางความหวังที่ตั้งใจยังมีความดียังอยู่บุญพลามีกิ่งจงอยู่สู้คำในเด้ออย่าให้เกิดเสียซอยผลงานลูกอีสานตัวจริงให้ลิงแลดูบ้างปีนี้สร้างผลงานสุดใหม่ยังสดใสเสียงอีสานนกน้อยคอยเจ้าบังแยงอย่าให้แรงแหงทรงศรัทธาให้สาลือดังไกลพอพระใส่น้ำอยู่พอพระใส่ให้สู้คำเออ
อาจารย์สัสดีศรีพลานะครับก็
เอาลองไหมครับ
สร้างเพิ่นมาจากทาง
สารคามครับ
สารคาม คือลองเครื่องใหม่ได้ซื้อเครื่องใหม่น้ำเพิ่นเพิ่นก็มาลองเครื่องให้ ก็สิได้ลองเสียงเบิ่งจักหน่อย
อ๋อตีห้า
จักเพลงสองเพลง
ตีห้าป่ะครับ
<laughs> เอาสำเริงเพราะว่าไอ้มีคนป่วยนำมานำมาใหม่
อ่า
คนป่วยกับบสบายผู้เฒ่านำมาจากโรงพยาบาลนนคูนนะครับ ก็ขอใส่เสียงกับบโดนดอกประมาณสองสามทุ่มสี่ทุ่มยางโดนก็คงจะปิดนะครับ ในช่วงนี้ก็
สี่ทุ่มของ มื้ออื่น
เป็นการทดสอบหรือว่าลองเครื่อง นะครับ ฉะนั้นก็จึงขอประทานอภัย พ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับก็ขออนุญาตใส่เสียง
โอ้
จักหน่อย
ชุดนี้ก็ไทยหลายแต่ว่า
ครับเพื่อเป็นการลอง
<laughs>
นะครับ
ทางดีไว้ชุดนี้
ครับสำหรับว่า ขอประชาสัมพันธ์ต่อนะครับก็คงจะได้ยิน
อืม เราบ่รู้เนี่ยบอกเขาก็เว้ามั่วๆไปจังซั่นล่ะเฮา นี่ อันนี้คือชุดเครื่องเสียง ของพี่ชายผมนะครับ วันนี้เราอยู่ไหนครับพี่ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษ
นะ เออ ว่าอย่างเดียว
ฮะ
ผมไม่อยากครับแต่แค่อยากตั้งซื่อนี่
โดนๆก็ออกมันก็บ่ได้ออกงานจักเทื่อดอกครับไว้ถ้าเปิดฟังซื่อ
โอ้ ก็คือชุดนี้นะครับไม่ได้ออกงานนะครับแต่อีสานเป็นไทยให้ฟังครับชุดนี้ไม่ได้ออกงานนะฮะ แต่ว่าเอาไว้เปิด เปิดกินเขาซื้อ
ๆครับ
แต่ว่ากินเขานี่ปีละสองเที่ย
ปีละสองเทื่อปีใหม่กับสงกรานต์ส่ำนั้นแหละ
อ่า ปีใหม่สงกรานต์ โอ้ยก็แล้วครับ อีพุ่นจับมิกเบิร์ดเนี่ย ไอ้พุ่นจับมิกเบิร์ดนะครับ นี่ก็สิมี ในชุดก็สิมีอันนี้นะครับปลั๊กไฟ
ครับ
วันนี้เขาติดตั้งคอร์ดใหม่
ครับผม
มืดจังน้อยครับ นี่ข้างล่างก็ไอ้ไม้ เอาเสียบปลั๊กละ นี่ไม้ นะครับ นี่ power amp นะฮะ เห็นบ่เห็น เห็นบ่บ่ นี่ power amp นะครับแต่ที่เปลี่ยนตัวใดออก
ผมว่าจะเปลี่ยนตัวนี้ออกครับ
ตัวบนออก
ครับ
อ๋อ นี่ แต่ว่า เปลี่ยนบ่ทันใดครับ ผมบอกมาให้ นะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยววันนี้เราสิลองไมค์กันครับเอาอะไรไหม
เดี๋ยวเอาทานไปไหม
ท่านท่านใจบ่ครับ
ยังครับเดี๋ยวทานกำลังกลับไปเผามาเหมือนกันนะครับ
นี่ อืมท่านก็ไปเผามาว่าซั่น โอ้ นี่ใช้ไม้เข้าไปครับ ไม้ก็ซื้อมาโดนไหมครับ
โอ้โดนแล้วครับ ไม่นี่บ่เจ้าของก็บ่เคยได้เว้าจักเทื่อบ่เว้าบ่เป็น
อืม ซื้อมาให้แต่พื้นบ่
แม่นครับ
มื้อนี้ล่ะสิได้บ่ เออเตรียมตัวรถ
<laughs>
เอา ไป
เขาฝ่าย
ทีมงานเฮาไปใส่เบิด
ทีมงานไปทำกับเขาวครับ
อ๋อทีมงานไฟหยังครับไฟขาดบ่
ไปครับ
นะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองไมค์กัน เดี๋ยวไพ่เบิ้งตู้ข้าวครับซ้ำไอเพิ่นประกอบประกอบเซตนะครับ ตู้ในชุดนี้ก็จะมีเทอร์โบ สิบแปด นิ้วครับ สี่ ใบ แล้วก็ตู้แขวนนะครับ นี่อีก สอง ใบ ได้เกียนมันแห้งวะซาซาออกตู้เลย
เกมใหม่บ่ครับ
แม่นครับ ไปได้บุนี่มาลองบอกไปครับตัวที่สอง อันนี้เขาไม่ต้องเปิดเลยครับ
อ๋อ
นี่มันสิเศร้าซ่าเลย
ครับ
มันสิดังเลยลองบอกว่า
โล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 
ก่อนอื่นเนี่ยเฮาเฮาแฟตก่อนแฟตคือตั้งตรงเบิด
ครับ
เสียงไมค์เนี่ยให้เฮาเฮ็ดคือจังเสียงเฮาได้ยินกันจังซี่
ครับ
ครับบัดนี้ไอ้ไอ้ลองให้เพิ่นลองไมค์เบิ่งเอาเพิ่นลองไมค์
โลเท
อ่า
โล
นี่
โล
เวลาฟังเนี่ยเสียงออกลำโพงอ่ะมันจะเป็นเสียงใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ใหญ่คือเบสมันหลาย
ครับ
เบสไม่หลายเฮาเบสไม่ลงนะครับเอาลองไปครับ
โลโล
เอายังหลายอยู่
โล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 
พอเอาลงสุดแล้วเฮาก็ฟังอีก มันฟังบ่แจ้ง
ครับ
มันยังหมืบๆอยู่ในในอยู่เฮาเติมแหลมเลยเอาลองไปครับ
โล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 
น่ะเป็นได้เป็นจั่งใดครับคือว่า
คือ
ลองลองเว้าคำใหม่เบิ่งนะครับ
ผมบอกบ่เป็นครับผม
เอาเอื้อนเอื้อนไฟข้านออกมาก็ได้ประกาศดิไอ้ก็ประกาศดิ
นกมาลองใหม่ไงเลย
<laughs> นะ
มาลองให้แน่
เออนี่เอาไอ้ลองลองใหม่ก็ได้ไอ้ไอ้นี่ละเว้าผมบ่อยากเว้า
ผมบอกบ่เป็น
เอาก็นี่ละเว้ากันแต่เอาจ้อปากไว้ซื่อเออ
โลโลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่
เห็นไหมมันมันสิดังดีขึ้นเพราะว่ามันมีแหลมขึ้น แต่ว่าการเฮาเติมไลฟ์ไปเนี่ยเฮาต้องระวังถ้าไม่ไปอยู่ใกล้
ครับ
มันมันสิวีดขึ้น เสียงใดที่มันหอนขึ้นแสดงว่าเสียงนั้นมันหลาย
ครับ
สมมุติไม่อยู่ใกล้ตู้นะมันวีดแสดงว่าเสียงแหลม
ครับ
กันกันเสียงเบียดหอนก็แสดงว่าเบียดมันหลาย
ครับผม
มันเสียบก็ให้เฮามาลดลงก็ส่ำนี้ครับเสียงไม่ซื่อประมาณนี้เอฟเฟกต์เอาลองเบิ่งนะครับ
โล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  test โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่โล test test
เขาท่าตัวครับคืออยู่
แม่นบ่
เออนี่ส่ำนี้ก็เสร็จแล้ว